สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลีน่า ฟรอนเทียสเองนะคะ หรือในฉายา คนหัวหน้ากลุ่ม เค ดี พี วันนี้เรามาอยู่ในเกม Epic Battle Fantasy สี่ นะคะ ใครที่ไม่รู้จักเกมนี้ไปหาไป search หาดูได้นะคะ เพราะเกมนี้นี่ดังมาก ในแฟนเพจนี่รู้สึกว่าคนไทยก็มีเข้าไปโพสต์เหมือนกันนะ แต่จะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษ ก็เกมนี้เป็น คนใน Facebook เขาทำนะคะ ก็หนูเล่นไปแล้วก็อยู่ที่ด่านต้นไม้มั้ง จำไม่ได้ โอ้แหลกมากเลยเดี๋ยวนี้ ก็ save ไว้เยอะนะคะ ก็เลย lag ไปนิดนึง ก็ต้องขอโทษทีนะคะ ถ้ามัน lag ไปนิดนึง ก็เกมนี้จะเป็นออกแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นแบบต่อสู้เก็บเวล ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก skill ต่างๆ เลือกตัวละครมา up skill อย่างนี้ อ่า แล้ววันนี้ฉันต้องไปไหนวะ อืม ก็จะมา cast ให้ดูแค่นิดเดียวนะคะ ก็เพราะว่า หนูเล่นอันเนี้ยมาเยอะแล้ว ก็ไม่ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับไอเกมนี้ไว้ด้วย อุ้ย ตกใจหมดเลยเสียง นี่นะคะ มีชุดให้เลือกใส่ด้วยนะคะ แต่ละชุดมันจะบวกต่างกันนะคะ ก็ ไปลองหามา ไปหาในเว็บต่างๆนะคะ มันจะมีให้เล่นอยู่ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ ขอแนะนำว่าให้มาเล่นใน อะไรอะ Kongregate ดีกว่า เพราะว่า Kongregate มักจะเป็นไอ้นี่นะคะ save ได้ save ได้ง่ายกว่าเกมอื่นอีก สักครู่นะ อืม เอาไฟ ลนแม่งเลย อือ เอ้ยเดี๋ยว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  ชนมันเลยดีกว่า ชั่ว วาย โอ้ยตายไม่เป็นอะไรเลยนะ พลังไฟธรรมชาติ นี่ นี่ นี่เนี่ย โอ้โห โอ้โห แหลกมากมายนั่น โอ้โห โอ้โห ตบทีร้อยเก้าสาม สองร้อยสี่ โอ้ย แต่เราแรงกว่า คุณเธอ ชกมันเลย โอ้ ตายแล้วมีต้นไม้ เอาไงเนี่ย ชกมันไปก่อน แต่ฉันก็พอรู้แล้วแหละว่ามันต้องกลัวไฟแน่ๆ เอาเลย Firestorm นี่แน่ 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 โอ้แม่งมันแทบไม่เป็นอะไรเลย วาย เว้อ ไอ อะไรอ่ะ คำสาปอะไรอ่ะ Immune to being inflicted with bad status effect including death and the โอ้ไม่ใช่นี่หว่าโคลาน ป้องกันเวทลดลง โอ้ตายแล้ว ป้องกันธรรมดาก็ลดอีกต่างหาก งั้นฉันต้องเผามันก่อนใช่ไหม แต่ก่อนที่จะเผาขอดูค่า status มันก่อน กำลังเก็บ medal อยู่ด้วย กำลังเก็บตาอยู่ ที่จริงเกมนี้มีเสียงเพลงด้วยนะคะ แต่ว่าหนูปิดเสียงเพลงไว้เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็ ก็ขอโทษทีนะคะ ถ้าใครอยากฟังเสียงเพลงก็เดี๋ยวไปลองหาเปิดเล่นดูได้นะ อีกทีนึง ไปตบมาเลย เออ นี่ ค่ะก็ขอแคสเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแนะนำเกมนี้เฉยๆ ก็ถ้าใครอยากดูอีกมาบอกหนูได้นะคะ ถ้าอยาก cast ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีคนอยากดูหรือเปล่าก็เดี๋ยวหนูจะหามา cast ให้แล้วกันนะคะ โอเคนะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอ save ก่อน ค่ะ อ่า บ๊ายบายค่ะ